He's singing Southern Chinese song. I said that. Oh my, oh my god, someone say Pita O. Are you Thai? You're not Thai, right? Hey, hello, Nepal. Xin chào, xin chào các bạn น้องเก่งมาก เก่งมาก good boy. ทำมาส่งของขวัญให้กันขอบคุณนะ นั่งห่างกันจัง ก็ต้องห่างกันอยู่แล้ว โอ้ ขอบคุณน้องแมวครับ ผมอ่านข้อความไม่ทันแล้ว Are you sick? I'm kinda kinda sick. Love sick, you know. Ti amo. Thank you. Thank you. Always smile. Sure. Thank you. What the hell's my husband? I'm gonna go solo. Guess what I need? Gonna be there. What else my husband? Go solo. Mm. I'm like a wing, wing, wing,
Without it, do it, do it, do it. This man is testing me. Uh, uh, help me, help me, help me, baby.
ทำงานเลยครับทุกคน ทำงานแล้วเนี่ย So sad right now. I'm so proud of you. Thank you. Philippines. Sure. Go to.
Hello Thailand New TikTok ไปนอนอยากนอนเหมือนกัน อยากนอนเหมือนกัน ได้หายใจอยู่ใกล้ๆกันก็ย้อนวันพัก ถ้าวันพักพี่ไม่ตื่นเช้าขนาดนี้แน่นอน พี่การันตีได้เลย ก็ย้อนว่าย้อนว่า เออ เมียวเมียวเมียว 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 ใส่หูฟังอยู่ ใส่หูฟังอยู่ <laughs> โอ้ย
เฮ้ย เหงาวะดิ
โอ้ย
เฮ้ย
ไม่มาทุกคน เขายิง เขาด่าด้วย เขาด่าผมด้วย เขาด่าผมว่า อย่าด่าผมว่า เขาด่า แล้วเขาก็ทำหน้าล้อเลียน แล้วเขาก็ เอ้ย อย่า
เฮ้ย
<laughs>
ฉกอะดิ
ตอนนี้ช่างแต่งหน้าช่างทำผมเราหายไปแล้ว น่าจะไปตลาด ชัวร์สองคนนี้ กองทัพเดินด้วยท้องเสมอ
เฮ้ย
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยมันต้องเล่นแรงๆอ่ะ มันไม่ทำอะไรเลยทำไมชอบเล่นแรงๆเนี่ยเขาเห็นอยู่นะฮะ
เออไม่ทำอะไรเลย แหม
อะไร อุ๊ย อะไรอ่ะ อยากเขาแคปได้ อ่านบทนะครับ อ่านทั้งวัน
อยู่ตลาด
บายบาย ไลฟ์อยู่
อืม
จริง
ไลฟ์อยู่
หรืออ่านจะว่าไงสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สคริปต์ยาวมาก โอ
อืม้
ตายละ
ตายจริง
นี่คือสคริปต์ที่เราต้องทำกัน ยาวมาก สคริปต์อะไรนะ บอกเลยว่าเป็นผลงานใหม่นะ เนี่ย
อืมโอ้โอ้ขาดมันเนี่ย
เออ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 
อันนี้ของอันนี้ของผมของพี่สีอีกสีหนึ่งของพี่สีเขียว
ขอขออ่านหน่อย ขออ่านบทคุณหน่อย
ยับนั่นนั้นอ่ะ
โอ้โหย เก็ตอันนี้ยัง
เนาะ
เก็ตอันนี้ยัง
รู้แล้วเก็ต
เก็ตหรือเปล่า เก็ตจริงหรือเปล่า
พออืมเข้าใจ
Sing Pano please. 这么早，这么早什么啊？咱们都ไม่ทันละอ่านไม่ทันละมีมา อืมกินข้าวเช้าหรือยังเอาโรสกินคนเดียวครับผมไม่ได้แบ่งให้ผมกินเลย โรสกินคนเดียว เอาโรสเป็นคนชอบใส่หูฟังกันทุกคนที่ไม่ฟังไม่รู้เรื่องคือ
ฮัลโหลอยู่ไหนอะ
เขาก็ อืมแบบเจ็บมันเจ็บมากเลย
อ๋อเดินกำลังเดินขึ้นมาแล้วใช่ไหม
อืม
เปล่าว่าจะฝากซื้อน้ำ
ให้เขาเดินลงไปไหม
โอเค เดินขึ้นมา กินนั่นแหละแต่ว่าโอเคเผื่อมีอะไรกินเดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวจบกินด้วย เจอกัน
Speak English please. Speak English please.
ฮัลโหลอังกฤษ
Hello English ว่าไง English 有在สวน什么โอ้ยทำไม่ได้ อืม อุ๊ย นี่อะไร นี่รอยสิวหรือเปล่า โอ้รอยสิวเนี่ยมันเป็นนานมากเลยทุกคน มาดูกันว่ากินอะไรจะหายไว ขอตังค์ไปทำเลเซอร์หน่อย พี่กังนำ พี่กังนำ กังนำคลินิก ขอตังค์ไปทำเลเซอร์หน่อยได้ไหม
อันดับหนึ่งเรื่องเลเซอร์ขนต้องกังนัมคลินิก
กังนำคลินิกและกังนำ เฮ้ย ตัวอย่างวิดีโอเราออกไปยัง
อันดับยัง อันดับหนึ่งเรื่องเลเซอร์ขนต้องกังนัมคลินิก
กังนำคลินิก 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 Where are you going to the Philippines? มันแปลว่าอะไรนะคำถามเนี่ย คุณกำลังจะไปที่ไหน I don't know. I'm not sure. I hope so. I wish I could. I wish I could went to. I could when. <clears throat> I wish I could go to Philippines someday. Mm, do you speak English and Indonesia?
เอส บี ไนน์ที
Both.
ปังกอ
Both. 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 อืม สวัสดีครับ หมดแรง How's the experience of six B nineteen? It was nice, amazing. They perform very um, intense. 哎，才有我看看角落，不让你们看他了。Who is the guy? 你要问他一下，他要不要被看？รักนะพี่รักนะครับแหล่งใต้ เอฟ ซี จากสงขลา สวัสดีครับ ผม สวัสดีครับผม ผมชื่อว่า ต้าห์อู๋ สวัสดีครับผม ผมชื่อต้าห์อู๋
อืม
เป็นไง
ได้
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับผม ทำไรกัน ทำไรกันอยู่ครับ
ทำไรกันอยู่
ทำไรกันอยู่ ทำไรกันอยู่
ทำไรนี่
ทำไรนี้ ทำไรกันอยู่
ทำไรนี่
พูดดีแล้วพูดตาม
ทำไรนี่
ทำไรนี่ <coughs> แค่เนี้ย
งานการไม่ทำ
งานการไม่ทำ
แล่แต่ติ๊กต็อก
แล่แต่ติ๊กต็อก
อืม
มกมุน มกมุน แล่แต่ติ๊กต็อก มกมุน แล่แต่ติ๊กต็อก มกมุน
มกมุน
Ti amo.
Ti amo ไอเลเต้
爱你哋，
อเลเต
認急
้
你。Say mahal kita hala is me love you. 早吃早饭了吗？还没有，还有吃什么东西？是昨天晚上我吃饱了。哼哼哼哼。嗯嗯。Argentina, mahal kita.
ระหว่างอ่านบทก็เอาศอกมากดตรงนี้ด้วย เพื่อความสบายกดไว้
แต่โห
กดไว้
ตอนแรกฉันจะใส่เสื้อตัวนี้มา
มาแล้ว
ตอนแรกจะใส่ตัวนี้เลย
มาแล้ว ไปน้อง
ไปเถอะ
บ๊ายบายนะ
เออเหมือนแบบ
ซื้ออะไรมากินบ้างอ่า
ตอนแรกหยิบมาแล้วตัวเนี้ย
อ้วนนะทุกคนนะหมูปิ้งอ่ะ ไปได้แล้ว เอ้ยพี่ยังอ่ะ อุ้ย น้อง
มุมมีขนาดนี้ ทำร้ายกันชัด
นี่พี่ก็ทำอย่างนี้ได้เหมือนกัน
ๆแหม <laughs> คนละมุมค่ะ
อันนี้ไง ไหนอะ
แหม
ไหนอะ ไหน ไหน ไหนอะ ดูดิ
ให้ผมได้ไปทำมั้งเถอะ
ทำอะไร
ออกกำลังกาย
กล่าวหาพี่ชัดๆ
บอกออกกำลังกาย
กล่าวหาชัดๆนี่เนี่ย กล่าวหาพี่ชัด
อ้าวอ้าวปลาทิ้งหมดเลย อย่าปลาทิ้ง อย่าปลาทิ้ง
กล่าวหากันใช่ไหม
โอ้ยอ้ออ้อไอ้โอ้ยเข่าเข่า
อุ้ย
อ้าเข่าโดน อ้า
เขาโดนจอ ชัวร์
อ้าเข่าเข่าโดนมุมอะสี่เหลี่ยมๆอะ
สามเหลี่ยม
เจาะเป้า
อ้า อ้า
โอ้โอหายแล้ว หายยัง
ช็อตช็อตช็อต
ช็อต feel แรงไปไหม
อ้า
มันต้องร้องเพลงมันถึงจะหาย
ช็อต โอ้
ช็อต feel แรงพูดเลย โรน่าเกลียดมาก น่าเกลียดอะ น่าเกลียด
เออ
อันนี้ acting ปะ
เจ็บเจ็บเจ็บโอ้เจ็บเจ็บเจ็บ
เอ่อนู่น
เขาโดนมุมโต๊ะ
ทุก ทุกคนส่งประวานมาหน่อยครับสงสารออฟโรด
กูว่าแปลก
ส่งประวานมาหน่อยครับ
ๆเขามาส่งมังกรแล้ว
เดี๋ยวนี้เหรอ
เออเขาเป็นมังกรแล้ว
ส่ง universe หน่อยครับ เฮ้ย
เอานี่ไงมาเลย
อุ้ยพี่ป๋อสวัสดีครับ พี่ป๋อ
พี่ป๋อ
พี่ป๋อไลฟ์ทั้งวันเลยอ่ะรวยแล้วเนี่ย
เออจริงเนี่ยส่งปลาวาฬมาเนี่ย
พี่ป๋อเขาขายยอดขายเป็นแสนเป็นล้าน
เขาจะส่งมังกรมา สองตัว
อันนี้ตัวปลอม
อันนี้ตัวปลอมไม่เชื่อ
ตัวจริงอ่ะเขาหล่อใจดีใจบุญพระเอกในตำนาน คือเขาใจดีใจบุญอ่ะอันจริงถ้าตัวจริงอ่ะ
แต่กูลงละกูลงเลย
แต่จะพึ่งสิเขาอีกสักตัวหนึ่งมันก็โอ้โหได้กินข้าวเที่ยง
เออเลี้ยงด้วยเลี้ยงด้วยแล้วกัน
เลี้ยงด้วย
แล้วไปปอกลอกเขา
แหมใครพูด เนี่ยพี่ดูเนี่ย
ฮะ
เดี๋ยวผมให้ดูอะไร
อะไร
เออ ให้ดูอะไร
อะไร
นี่ไงไม่ใช
คุณจะก่ดอะไร
นี่ จะให้พี่ดูนี้
อะไรอ่ะ มันคืออะไร
ไม่ใช่
อันนี้เหรอ
ไม่ใช่นี่วะ
อันไหน อันนี้หรือเปล่า
มัน
กล่อง ทำไม
นี่เดี๋ยวนี้เอาไม่ใช่ นี่เหรอเขานี้กัน
ไหนอะ
นี่ฟินิกซ์ นกฟินิกซ์
ฟินิกอะไรล่ะ
นกเทพ
ปิดบ้า กดอะไรมั่วซั่ว
เฮ้ยอันนี้มันคือส่งของขวัญ
แล้วส่งให้ใครอ่ะ
มันไม่ใช่ส่งหรอกแค่ไปดูเฉย
พี่ป๋อสวัสดีครับ ไว้มีโอกาสผมจะแอบไปอุดหนุนนะครับ
ฟิลเตอร์อะไร ฟิลเตอร์เด็กเรียน
มาแล้วครับบ๊ายบายอ้าวโดนผีหยิกแก้ม